ครับ
นี่
เอาจักแล้ว
เขาเรียกหมูหัน
หมูหัน
เออ
บ้านฉันก็เรียกว่าหมูย่าง หมูปิ้ง
เอาแล้ววันที่นี้เอาแล้วว่าจะได้กินบ่นี่ถ้าเถียงกันเนี่ย
ไม่เนี่ย
โอ้โห เห็นว่าแต่อะไรเห็นว่าแต่หมูกัดมือแต่หมูกัดมือ
นี่เขาเรียกหมูหัน
จากแล้วมารู้เนาะ ไอ้
จะได้ไปจุดจุดจุดอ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 ุด
เองก็ไปเรียกแล้วอูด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 ูทุบทุบตีตีมันก็ว่าหันใส่หนาเองเนาะมันก็บ่มองเองเนาะ เออ
เหลือแต่มันที่ตัวใจตัว
โอ้
อุ้ยสวัสดีครับสวัสดีสุบูสุขคนครับผมปุ้ยเจบี้ชาแนลครับ
สวัสดีครับผมอาหลัง JB Channel ครับ
เอาไม่ยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ใช่ขวัญลอยสี่ครับ
เอาไปดิ
ได้สิเปลี่ยนใหม่อยู่ดอกครับ
เอาฝากนี่ฝากยัง
สวัสดีครับต่ำครับ
ทำ
สวัสดีค่ะหนูชื่ออาอาค่ะ
สวัสดีค่ะไซเจบี้ค่ะ
หมูหันนี่ สลองลูกอีกแล้วมาเนี่ย
อ๋อคือฉลองดูแต่ฉลองดู
เอาสิไปหูบ่
โอ้เจ้านาย
ได้ลูกแฝดบ่
เธอแห้งผมลองจะขึ้นหลายเด้อเธอแห้งเมื่อวานกับเนื้อ3 โลมันนี่กับหมูหัน
ครับ
สลองหลานแล้ววะ ยินดีต้อนรับหลานแล้ววะ
เจ้านาย
มาเอามีดมาเออพี่บอยเฮานี่ดี
เจ้านายคือสปอร์ตจ้ะ
โอ้ยสุดยอดเลย
เราเฮอหลานยังว่าเราสิมีนมให้หลานบ่เดี๋ยวออกมาเดี๋ยวไม่เราเลี้ยงเราจะมีนมให้หลานกินบ่นี่
ยังวะ
นั่นแหละครับทุกคลิปเลยครับนี่ครับโอ้โห
โอ้ยมีนม
ผมนี่ ทีไรนี่คือมีแต่ปัญหาเลยครับนี่เออ ให้ผมไปเอาหาให้ผมไปหาห
เดี๋ยวลู กสิออกนี่สิบ่ได้
มูมาเหรอ
กินว่าสร้าง
อืม
ได้กินว่าสร้าง
สร้างโอ้ ลำบากอยู่ครับนี่ให้ไปหาหมูมาผมไปหาเรียกหมูเรียกอะไรมาเกิด ไปหาหมูมาผมไปเรียกแล้วอุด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 แต่ว่ามันก็ไม่ได้จักที
อ๋อ
อืม
เออ
เอามันคือกรอบดีแท้
นี่เขาเอิ้นหมูหันต้นไปเอิ้นอุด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 ให้มันหันตัวใดหันตัวนั้นได้มันบ่
ใช่
มันบ่หัน
มันบ่หัน
โอ้ย
อีพ่อ
ไม่ยัง
ที่หนูอยู่ในท้องอีเมีย กินแต่ปิ้งกบปิ้งเขียด บันหัวว่ามีน้องทั้งเนื้อทั้งหมูหัน
โอ้ย
พอลำเอียงแล้วนี่
มึงกะยาว่าตะลู
จังสั้นเลยเนี่ย ปิงคิดปิงเขียดเลยเดี๋ยวบ่
พอหักคือเก่าหักคือเก่า
โอ้ มันกรอบดีด้วยเนาะ เสียงกรอบๆเลยเนี่ยครับ
หอมหุยๆด้วย
หมูหันครับ
หอมด้วย
อืม
มันตายยังนี่
ผมเสียกไปเรียกหมูจริงๆครับ
ป่านนี้แล้วมาทำหาสิบจอนมันอีก
โอ้
โอ้ยฮ้อน
ฮอน
ฮ้อนว่าซิม
ประเดิมเลยป่ะเดี๋ยว
ฮ้อนอีหลีตัวนี้
ก่อน
เดี๋ยวดูก่อนผมเล็ง
ฮ้อนเล่นๆตัวนี้
เฮาหักขาไปให้ลูกพี่ป่ะ
ดูก่อนเด้อ
เออเอาหู
หู
พี่
เอาหางเดี๋ยวเห็นไหมนี่หางนี่
เอาเถอะ
หูหยังหูหมี
หิวแล้วหิวแล้วบักน้อยๆมันหิวแล้ว
บ่ เอาแค่ดังให้ลูกพี่บ่
เอา บ่ต้องหิวแล้ว
เอาแค่ดังมันให้ลูกพี่
ฮะ เนี่ยดังติ
อ๋อ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยู่ไกล
โอ้ยหอนแดด
นี่
หอน
นั่นเด็
เดี๋ยวไอ้นี่เรามา กลางนี่เอ้า ลายกไข่
หางเลย
หางว่ะ
เอาลุย
หิวแล้วเอามาเอามา
เอาลุย
เอาไปน้อยนี่
เอาให้ละให้ลูกก่อน
ให้ลูกก่อนพี่อันนะ
ให้หนูก่อน
พี่อันก่อน
ขอตรงนี้ขอตรงนี้ขอตรงนี้
ขอจิ้มขอจิ้ม
ไม่เอา
อะไรลูกขอจิ้มอะไร
ตอนนี้มันห้อนนะมันห้อน
ไม่ให้น้องก่อนเหรอ
มันมีไหมลูก
มันห้อน
ถ้าเป็นหมูตัวผู้มันจะมีจิ๋มไหม
จิ้ม
แซ่บแซ่บ
เอา
เอ้าพี่โก้เจบีมาแล้วสวัสดีพี่สวัสดีมา
มา
พี่อันสวัสดีครับพี่สวัสดี
มาถูกวันด้วย
พี่น้องมาใส่อีกเนาะ
มาอย่ามา
สวัสดีครับผมจากเจบีครับ
มา
มา
ซื้อหมูมาเลี้ยง
เข้าไปเลย
สวัสดีครับ
มาหน่อยในท้อง
เนื่องในงานนะเนื่องในงาน
ทายาท
เอาจบ
ทายาทพี่ปุ้ยเจบี
ใช่ครับ
ลุงข้างบ้านมีส่วนร่วมไหมครับ
เขาย้ายไปแล้ว
เขาย้ายไปแล้ว
ลุงข้างบ้านย้ายไปแล้ว เอ้พี่บอยเราไปไหนเหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนพี่บอยไปไหน
ครับ
พี่บอยไปไหน
ที่จริงงานแบบนี้สังสรรค์แบบนี้ต้องเจ้านายต้องมาเปิดงานนี่นะ
เจ้านายไปไหน
พี่บอย
โอ้บอยครับ
ไปใส่เนาะลูกพี่นี่
พี่บอย
โอ้บอย
พี่บอย
โอ้บอยครับ
โอ้ยสวัสดีครับพี่
ผมปุ้ยเจบี้ครับ
แมน
โอ้ยหันหมู
หมูหัน
ได้ข่าวว่า
แป้งเลย
หลังไปหาหมูอะไรมานะ
หมูหันครับผม
หมูหันมันทำยังไง
มัน อูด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 
เองก็เรียก2 3 ทีอูดอูดเลยไม่ได้จักที
ให้ลูกพี่เอาลูกพี่ขาลูกพี่
สองอย่างนะสองอย่าง
อ๋อให้ลูกพี่พร้อมกันมันจะลูกพี่จะกินได้ป่าวะ
ขาหน้า
ขาก่อน
เดี๋ยว
ไม่มีหางเหรอ
หาง
หางนี่เลย โอ้ ยัง
ตอนขอนตอนเอานะครับ คนหลายวันนี้พี่น้อง
ว้าว
ไม่ยังอีกเนาะนี่
แซ่บ
เดี๋ยวติดคอ
โอ้พี่น้องหลายว่ะ
ฮะ
แซ่บครับ
บ้านใหญ่บ้านใหญ่ ครอบครัวจี
แซ่บแซ่บแซ่บหมานในมื้อนี้
มาด้วยพี่น้อง
โอ้หางหมูนี่ลูกพี่เอาวะนี่
หมูแล้ว
พี่อร่อยเลยเนาะ
สุดยอด
นี่ใคร
ขอบคุณพี่บอยครับขอบคุณเจ้านายขอบคุณ
ขอบคุณครับ
เพื่อนฝูงน้องๆพี่ๆทุกคน มันนี่ฉลองฉลองอีกแล้ว
ครับ
ก็
ว่ากันฉลอง
วัตถุประสงค์นะวัตถุประสงค์นะเรา คือเป็นการดูแลทีมงานนะเราขอบคุณพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมมาดูไม่งั้นคงไม่มีตังค์ซื้อกินนะครับบังเอิญว่า
ครับ
นะครับเดี๋ยวท้ายคลิปเราจะบอกว่าหมูตัวนี้ได้มาเยี่ยงไรนะครับ เดี๋ยวจะบอกให้ตอนนี้ยังไม่บอกเดี๋ยวเขาจะอ้วกกัน กินไปก่อนนะเดี๋ยวพูดเดี๋ยวให้ฟัง
เอางี้ไหมเราเรียกทุกคนมาเลยไหมมาตุ้มโฮมเลยไหม
เดี๋ยวผมคอย
โอ้มันเยอะไปไม่มีที่นั่ง
พี่บอยทำได้อยู่
นั่งเลยนั่งเลย ต้อนรับสมาชิกใหม่ครับผมจะเป็นหลาน
ยืนไปได้นั่งอย่างนี้เลย
ผมมีแผนครับ ถ้า เด็กในท้องได้เป็นผู้หญิงอีกน้องอันจะเป็นลูกผม
อันนี้ขาดตัวไหมครับ
จำไว้นะลูก ถ้าพ่อแม่เขาด่าลุงเมื่อไหร่ หอบเสื้อผ้ามาหาลุงเลยลูก ขาดตัวกันเองฮะขาดตัวที่
พ่อเรียกพ่อแล้ว
ครับ ครับนี่
อยู่เป็นโอเคโอเค
เอาดาบหมูยังไงลูกพี่นี่
รับแล้วรับแล้วกินด้วยกันกินด้วยกัน
ครับ
เอาดากหมูให้ลูกพี่ป่ะเนี่ย
ลุงบอยกินตูดอะไร
ไก่
โมแมน
ใช่
ไม่ใช่ตูดไก่
เอาหูให้เอาทีลาเด้อ หูเอาหูให้เอาทีลา
แกมาตอนเด็ก
ตีสี่
ขอกินหนังเลยหนังเอาพี่ชื่อไปกินนะพี่
ครับ
กินไหมไอ้กินแม่
กินครับ
กินเลยกินเลยครับ
เลยบ่กินเงินดอก
มันต้องกินหนัง
บ่ยานเนาะ
กินต่อเดี๋ยวคุมกล้อง
กินหนังเลยโจ้
ไปเลย
มันต้องกินหนัง
เอาเลย
ได้ปะ
หนังมันจะกรอบกรอบกรอบ กินเยอะเลยกินข้าวเยอะมาก
กินเตือนป่ะ
เอาเลย
เอามายังพี่น้องเขาเห็นยัง
หน่อยนี้ครับ
แล้ว
ครับครับ
เอามากินหรือแม่แม่
ใส่เจบี้ โอ้จะกินหยังก็กินหยังหิวแห้ง ขาบ่ไหว ขาล่างบ่ไหวค่ะแต่ไปห้องอูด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 ให้หมูมันหันอุ้ยถ้ากินหมูหันอยู่บักโดนนึงแม่
หมูเสียบ่หันอีก
หมูบ่หันก็บ่ได้มา
ตายตายตาย
หมูหัน
ไม่ใช่ไอ้นี่มันเกินหมูแล้ว มันจะไปตั้งฮิปโปโปเตมอนแล้ว
โปเกมอนโปเกมอนโปเกมอน
มันน่ารักไปขี้กูไป
เอาว่าโปเตมอน
มันขี้กูไป
ดูตัวโอ้ ไม่ใช่หยันนะเอาหมูหันมาเราฉันก็ไม่เอาตัว
แซ่บน้อง แซ่บครับ ไปแล้วว่าหมูหันไม่ดี แม่ก็ออกขายตลาดนัด อันนี้ขาหน่อยขาใหญ่นี่
อะไร
นี่
แซ่บ
แม่อิ่มแล้วแม่รอนานเกิน
ผมจะเอาที่ที่มันอร่อยที่สุด
กินมาดิกินข้าวเลยอ่ะไม่ไหว
ผมรักพี่นะพี่
กระดูกเหรอ
ไม่ใช่ล้าง
โอ้ขอบคุณครับโอ้โคตรอร่อยเลย อร่อยหม้อร่องเลยเนี่ยอร่อยหม้อร่องเลยครับเนี่ยอร่อยหม้อร่อง
สุดยอดเลย
เอ้กระดูกไงเอา
เป็นไง กินหมดนะ
กินได้กัน
ไม่งั้นเสียน้ำใจนะ เอาสุด เสียงดังเสียงดังนิดนึง
นี่ ผมขอคลิปแกล้งพี่ปุ้ยสักคลิปเลย แกล้งคนอื่นเอาไปทั่วเลยเนี่ย
อะไร ดูมั่งผมลูกคนเล็กในค่ายไม่ใช่ผมลูกคนโตในค่าย
นี่แฟนแฟนเพจรู้ตรงนี้แฟน JB ปุ้ยพาหลงนะครับ
จะไปพูดทำไมแล้วเรื่องเสียหายซุปตานะเนี่ย
พา
จะซุปมะเขือนะเนี่ย
พาหลงทุกที่
บอเมน
ถ้าปุ้ยเป็นคนนำ
พี่น้องอย่าไปเสือเพิ่นเด้อเพิ่นเมาเพิ่นอัน ยาขาด หมอบ่ไปตามหมอนัดนะ
นั่นดิ
ยุงกัน
เฮ้ยโควิด
เป็นมาเนี่ย
เอาปะเนี่ยแทนบ้าง
เป็นอยู่
อ่ะเดี๋ยว
ดู
แม่
อิ่ม
ว่าคือพี่น้องมึงดีใจบ่ได้น้อง
ดีใจบ่ได้
ดีใจบ่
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 ดีใจบ่ลูก
พอดังๆให้พี่น้องฟัง
เออน้องที่หักน้องบ่
ขออนุญาตกินหูนะครับ
เอากินหูอยู่ทั้งพูน หัวมีด
อะไรนี่
โอ้พอแล้ว
ขอสันจมูกนะไปเสริมมา
แย่ง
จริงๆแล้ว
ขอหูให้ลูก
จริงๆนี่หมูหันเขาให้กินแต่หนังเนี่ย
กินแต่หนังดังบ่
เขาเรียกว่าภาพยนตร์
จังดัง
บ่ เอาอีหลีสาระนี่เขาให้กินแต่หนังแล้วพวกเนื้อเนี่ยเขาเอาไปทอดกระเทียม
เอาไปรวนพริกไทยดำ
แมน
ทีมงานเรามีงานถ่ายอีกกองนึงนี่
มันจะแซ่บ
ของใหญ่หรือของน้อย
ไปเลยปะ
กองใหญ่ กันเขาจากพี่แล้วน้องเพื่อนก็ไม่ยัง
เอาไอ้ควันกินกินอีกข้างหนึงแล้ว
กินครับ
หูเด้อครับบ่แม่นอันนั้นเด้อ
หูหมี
หูหมีครับ
จมูกนะครับไม่ใช่ดัง
เอ้า
เอา
บ้าพี่วะนะ
ไป
จากพี่แล้วน้องบอลสวัสดีครับทุกคน ติดตามครับ
สวัสดีครับ ผมอาหลังเจ
ไม่ฝากช่องเลยเหรอ
ฝากแล้ว
ฝากแล้วฝากอีกเดี๋ยว
เขาฝากแล้วฝากแล้ว
อืม